ช่วงบ่ายของมื้อนี้แม่นบ่ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่าได้ฮู้บ่ ฉันรู้สึกปวดเมื่อยร่างกาย ฉันไปหานวดก่อนนะ ว่าซั่นว่า ก็สิมานวดกับย่าไพคือเก่า ย่าไพก็อยู่เฮือนข้างๆ นั่นล่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอน่ะ เล่นกีฬาซื่อๆ ได้หญิง แต่ว่าสุขภาพของนางน่ะ เดี๋ยวก็เป็นนั่น เดี๋ยวก็เป็นนี่ มันบ่ค่อยแข็งแรงเด้ เดี๋ยวก็เป็นหวัด เดี๋ยวก็เป็นไอ เดี๋ยวก็ปวดนั่นปวดนี่ เดี๋ยวก็ปวดแขน เดี๋ยวก็ปวดคอ เดี๋ยวก็ปวดขาอยู่นั่นล่ะ มีแต่หม่องปวด ขนาดออกกำลังกายเด้นี่ยังส่ำนี่ ซั่วบ่ออกกำลังกายสิส่ำใด <laughs> หลังจากนั้นแม่นบ่ อันนี้ก็สิเป็นทุเรียนที่ได้มาแต่ระยองนั่นล่ะ น้องอัดซื้อฝากบักหลายหน่วยเลย แล้วบัดนี้ย่าที่อยู่บ้านโนนสมบูรณ์แม่นบ่ ลาวก็อยาก ลาวบอกว่าแม่ป้าอยากอยู่เด้แม่น บักทุเรียนน่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำพอแต่ได้ยินจังซั่น เพิ่นก็เอาบักทุเรียนนั่นล่ะไปฝากแม่ป้าเพิ่น แล้วบาดนี้คือจังฉันบอกนั่นล่ะ ตั้งแต่กลับมาจากระยองแม่นบ่ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่าสิพักจากการไปเตะตะกร้อจัก 2 อาทิตย์ เพราะว่าหยังติ เพื่อสิฟื้นฟูร่างกาย แบบว่าให้ขามันเซาสนิท ให้มันบ่ปวดน่ะนะ แต่ว่าเพิ่นบอกฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่นฉันบ่ได้ไปเตะน่ะ ฉันขอไปเบิ่งได้บ่ ไปเบิ่งจัก 30 นาทีก็พอพุ้นนะหญิง ฉันว่ามันบ่ได้ไปเบิ่งดอก มันไปหากินเหล้า มันไปหาร่วมวงสมาคม ฉันก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็บอกว่า อือๆ ไปก็ไป จักสิว่าจั่งใดล่ะ สูแนวเขามักเนาะ ถามว่าฉันบ่เห็นดีเห็นงามนำบ่ บางคนก็บอกว่ายาย แบบว่าตะกร้อนี่มันเป็นกีฬาที่แบบว่าเฮ็ดให้สุขภาพดีเด้ เจ้าบ่มักเจ้าก็อย่าห้ามเขาติ ฉันบ่ได้ห้าม แต่ก็ต้องให้ไปแบบสมมาพาควร ไปแล้วก็ต้องฮู้จักความพอดามพอดี ฮู้จักเวล่ำเวลา ฮู้จักหน้าที่เจ้าของว่าเจ้าของต้องมาเฮ็ดงาน บ่แม่นว่าคิดว่าออกจากงานมาอยู่บ้านแล้ว กูสิไปยามใดก็ได้ กูสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งใดก็ได้ บ่แม่นเด้อค่ะ มึงต้องขยันให้ได้กว่างานโรงงานหลายเท่า นี่คือสโลแกนของฉัน ฉันบอกแล้วว่าถ้ามาอยู่บ้านนะ ต้องเงินเข้าบริษัทให้มันได้หลายกว่าอยู่งานโรงงาน เอ หรือว่าฉันเข้มงวด หรือว่าฉันเคร่งเครียดเกินไปวะ <laughs> ฉันคือบ่หย่อนบ่ยานแน่วะ บ่ได้เด้ เพราะว่าหยังติ การที่เฮาลาออกจากงานประจำมาอยู่บ้านน่ะนะ มันก็คือความเสี่ยงหลาย เพราะว่าหยังติ งานประจำเฮาสิสามารถรู้รายได้ว่าได้จักบาท เราจะสามารถกำหนดได้เลยว่ากี่บาท เราต้องใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไง เพราะมันคืองานประจำ แต่อันนี้เรากลับมาอยู่บ้านแล้ว เฮาต้องหาให้ได้หลายเท่ากว่างานประจำ เพราะว่าอิหยังก็บ่แน่บ่นอน อนาคตข้างหน้าเขาจะบ่มีอินเทอร์เน็ตเฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> ณ ตอนนี้กอบโกยได้ก็ฟ้าวกอบโกย แล้วเฮาก็ต้องฮู้จักตั้งเป้าในชีวิต จั่งฉันนี่นะ ฉันสิตั้งเป้าเลยว่าเงินเข้าบริษัทห้ามต่ำกว่าหมื่น แต่ละมื้อแต่ละเว็นแล้วฉันก็เฮ็ดได้อีหลี อันนี้ฉันบ่ได้มาคุยเด้อหญิง ฉันเว้าอีหลี ฉันเฮ็ดได้ <laughs> มื้อนี้ก็ตัดภาพมาที่ครัวบ้านๆ ง่ายๆ สไตล์คุณนายชมพูนุช อันนี้ก็สิเป็นเห็ดอีหยังก็เขาเอิ้นเห็ดที่มันเกิดอยู่นำต้นไผ่นั่นแหม แม่ย่าฉันก็สิเอามาฟักๆ ทำการซุปใส่ปลาทู บอกเลยว่าแซ่บบักคัก ยายแซ่บบักคักอีกแล้ว ระหว่างนั้นลาวก็ใส่ฉันให้ไปเก็บใบหอมเปรย์เด้ ก็สิมาใส่เพื่อเพิ่มความหอมนั่นล่ะ และนี่ค่ะ เวลา 7 โมงเช้าตื่นขึ้นมาตื่นดีๆ คือบ้านคือเมืองเขาบ่เป็นบ่ก่อ อันแม่นสิไห้เรียกร้องความสนใจอีหยังก่อ ไห้แบบว่าบ่มีหม่องเจ็บหม่องปวดนะ มันไห้เป็นตาตีอีหลีเด้ บักน้อยๆ นี่ มันก็โพดก็โพแล้ว เดี๋ยวๆๆ อ้างแต่ว่าเจ้าของเป็นลูกหล้า โอ้ยเนาะ หลังจากนั้นแม่นบ่ พวกฉันยังบ่ทันได้หาพาข้าวกินอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สมาคมแม่บ้านมาถ่าตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ เพราะว่าหยังวะติ มื้อนี้เฮามีโครงการจะไปเที่ยวศึกษาดูงานค่ะ สิไปทางหนองบัวลำภูพุ้นล่ะ นัดกันไว้เวลาประมาณ 9 โมง บรรดาแม่บ้านมาตั้งแต่ 8 โมงพุ้นค่ะ <laughs> พวกฉันทันได้หาพาข้าวกินซ้ำ จากนั้นอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิผ่าทุเรียน แล้วก็ผ่าสู่บรรดาย่าๆ นั่นล่ะกินน่ะ แล้วเบิ่งหญิง บักทุเรียนเปียกบางๆ บักทุเรียนมาแต่ระยองที่น้องอัดซื้อให้นั่นล่ะ นางซื้อให้แต่ว่าบักหลายหน่วยแล้ว ใดๆ คือสุกพร้อมกันแหม กินก็บ่ทัน ก็เลยสิแกะใส่ตู้เย็นไว้นั่นล่ะ จากนั้นก็สิตัดภาพมาที่พาข้าวของเฮาค่ะ แนวกินของเฮามื้อนี้ก็สิผักยางตังหญ้านั่นล่ะ เต็มอยู่น่ะ ก็สิมีเป็นแกงหน่อไม้ ก็สิมีเป็นซุปเห็ดนั่นล่ะ แล้วก็สิมีทอดไข่ แล้วก็ทอดส้มปลาค่ะ ก็สิกินกันอยู่แค่สามสี่ห้าคน เอิ้นบรรดาย่าๆ เขาเจ้ามากิน เขาเจ้าก็บอกว่า โอ๊ย พากันกินข้าวมาแล้ว ว่าซั่นว่า แสดงว่าเฮือนพวกฉันพากันกินข้าวสวยติหญิง พวกฉันกินข้าวประมาณ 8 โมงกว่าซุมื้อเด้ เอาสูเฮ็ดจั่งใดได้ ก็เฮาบ่ได้เฮ็ดงานประจำแล้วแหม เฮาก็กินข้าวยามใดก็ได้แหม พวกฉันกินข้าวห่าลางมื้อเกือบ 9 โมงก็มีเด้ และนี่ค่ะ ขอบคุณรีวิวที่จริงใจเด้อ น้องบอกว่ายาย หลังจากที่เปิดใจใช้ครีมเจ้าก็หยุดซื้อบ่ได้ ถามว่าราคามันแพงบ่ สำหรับคนที่บ่ได้ทำการทำงานก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ใดๆ คือถ้าซื้อไปแล้วความคุ้มค่ามันสุดยอดเลยนะ น้ำตบใส่ได้ตั้ง 4 เดือนหญิงเอ้ย 390 บาทนี่ใส่ได้ 4 เดือนมันคุ้มบักคักเลยเด้ รีวิวของเฮาบอกเลยจุกๆ ค่ะ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้ก็ทักแชทได้เลย